นี่คือสรุปข่าวด่วน กฟน. ประกาศดับไฟ 17 จุด กรุงเทพ-สมุทรปราการค่ะ วันนี้มีเรื่องสำคัญที่ต้องแจ้งให้ทราบกันนะคะ การไฟฟ้านครหลวงได้ประกาศแผนการดับไฟฟ้าค่ะ ซึ่งครั้งนี้จะส่งผลกระทบทั้งหมด 17 พื้นที่ด้วยกันค่ะ กำหนดการที่ประกาศออกมานะคะ คือสำหรับวันนี้ วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะคะ จะครอบคลุมบางส่วนของกรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เรามาตรวจสอบรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีพื้นที่ไหนและช่วงเวลาใดบ้าง ที่ต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษค่ะ ในตารางนี้คือรายละเอียดของแต่ละพื้นที่ค่ะ พร้อมระบุช่วงเวลาที่จะทำการดับไฟไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำนะคะ คือเวลาของแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นต้องตรวจสอบตารางให้ถี่ถ้วนนะคะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงต้องมีการดับไฟฟ้าชั่วคราวในครั้งนี้ เรามาดูเหตุผลพร้อมกันเลยค่ะ ทางการไฟฟ้านครหลวงได้ชี้แจงนะคะว่าทำไปเพื่อเพิ่มเสถียรภาพของระบบจ่ายไฟ และป้องกันปัญหาในอนาคตค่ะ เรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของการบำรุงรักษาระบบตามแผนงานค่ะ เพื่อให้ระบบไฟฟ้ามีความปลอดภัยในระยะยาวนะคะ เป้าหมายหลักคือการปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและลดโอกาสเกิดเหตุขัดข้องกระทันหันค่ะ อาจจะไม่สะดวกสบายชั่วคราวนะคะ แต่ก็เพื่อแลกกับระบบไฟฟ้าที่มั่นคงและเชื่อถือได้มากขึ้นในระยะยาวค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะ ว่าผู้ที่อยู่ในพื้นที่ประกาศ ควรจะเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรบ้าง การวางแผนล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ จะช่วยลดผลกระทบต่อชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนค่ะ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะคะ คือได้ตรวจสอบรายชื่อพื้นที่อย่างละเอียดแล้วหรือยัง คุณคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ค่ะ